อย่ารักใครเด็ดขาด ถ้ายังไม่รู้3สิ่งนี้ สิ่งแรกนะคะ ก็คือรักตัวเราเองก่อนค่ะ ตัวเราเองเป็นคนที่สำคัญที่สุด ให้ชื่นชมตัวเองว่าเรานี้เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ เรื่องเล็กๆเราก็ชื่นชมตัวเองค่ะ พูดตอกย้ำกับตัวเองว่าเราเป็นคนเก่ง คนสวย คนน่ารัก ให้ย้ำจิตตัวเองบ่อยๆนะคะ แล้วหาเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ จะได้รู้ว่าตัวเองนั้นชอบอะไรที่แท้จริง จะได้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้น แล้วหากิจกรรมทำที่พัฒนาตัวเราเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจ สิ่งที่สองยอมรับกับสิ่งที่คนรักเราเป็น ไม่พยายามไปเปลี่ยนเขานะคะ เพราะว่าทุกคนนั้นมีความแตกต่าง ให้ยอมรับความแตกต่างระหว่างกัน ยอมรับอดีตของเขา ไม่ตัดสินเขาจากอดีต ทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่สาม ให้กำลังใจ ให้คำชมคนรัก ให้ชมเขาบ่อยๆค่ะ เขาจะได้มีความรู้สึกมั่นใจ และอยากที่จะทำอะไรให้เรามากขึ้นมากขึ้นนะคะ ชมเขาว่าเป็นคนใจดี เป็นคนน่ารัก เดี๋ยวเขาก็จะใจดีกับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาจะมีความมั่นใจ รักเราชอบเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนรักเราจะได้มีกำลังใจที่จะทำงาน แล้วก็อยู่เคียงข้างคู่เราตลอดไปนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ